สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมีอะไรมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการตกแต่งหน้าของสิงโตนะคะ โดยใช้ เป็นโมบายหน้าสิงโตนะคะ แอนก็นำมาประยุกต์นะคะ แล้วก็ตัดแต่งเอามาแปะบนผ้าที่เราเย็บนะคะ ขั้นตอนนะคะ การเย็บของผ้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะมี บอกนะคะในคลิปนะคะ แอนทำคลิปไว้ แต่วันนี้นะคะจะมาแนะนำ การตกแต่งหน้าสิงโตให้โดดเด่นมากกว่านี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ พอเราตกแต่งเย็บ หน้าสิงโตนะคะลงบนหมวกที่เราได้ทำไว้แล้วนะ เราจะใช้ไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรมขนแพะนะคะ ประมาณอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ ไหมพรมอันนี้นะคะ ก็ยังสามารถนะคะ ถ้าเรานำมาตกแต่งบนหน้าสิงโตนี้นะคะ เขาจะทำให้หน้าสิงโตนั้นโดดเด่นขึ้นนะคะ ประมาณอย่างนี้เวลาเย็บออกมาแล้วนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะได้รู้ว่า อย่างน้อยนะคะ ไหมพรมเส้นบางๆนะคะ พรมแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับถักเท่านั้น แต่จริงๆแล้วนะ ไหมพรมนี้นะคะ เรานำมาตกแต่งบน ชุดตุ๊กตาของเราได้นะคะ น่ารักน่ารัก เส้นนี้นะคะ ยังสามารถไปทำบนเสื้อตุ๊กตาได้นะคะ เราอาจจะเดินคิ้วนะคะการเดินเส้นริมๆอันนี้นะคะ เขาเรียกการเดินคิ้ว เพื่อนๆก็ยังสามารถนำไปตกแต่งได้นะคะ จริงๆแล้วก็น่ารักอีกแบบหนึ่งถ้าเราเดินคิ้วนะคะ เขาก็จะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะ คือดูเหมือนใส่หน้าหนาวประมาณเนี้ยค่ะ แต่งานนี้นะคะ ที่แอนได้ทำขายสำหรับปี 2564 นี้นะคะ แอนจะทำแนวนี้นะคะ แล้วก็ติดกระดุมซ้ายขวา อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้าต่างประเทศนะคะ แอนก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาเย็บให้เพื่อนๆดูนะคะ เรามาเริ่มเย็บกันนะคะ จากจุดนี้ก่อนเลยนะคะ จุดใบหน้า เราจะเริ่มเย็บนะคะ จากด้านล่างตรงคางก่อนเลยนะคะ เป็นเส้นแรก คอยจับไหมพรมไว้นะคะ ไหมพรมจะคอยบิดตลอดเวลา ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดในการเย็บนะคะ ใช้เข็มสอยและเนานะคะ ไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ เดินเข้าซอกตามร่องเลยนะคะ จะได้ดูสวย ถ้าเราเดินเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะคะ มันก็จะไม่มีมิตินะคะ เพราะว่าหน้าสิงโตก็จะมีคิ้ว มีตา มีช่วงที่เขาเป็นกระดิ่งนะคะ หรือแก้มนะ พอเดินช่วงใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินอีกเส้นหนึ่งที่หลังท้ายทอยนะคะ เราจะให้รอยต่อนะคะ อยู่ด้านหลัง เพื่อที่ว่าด้านหน้านะคะ มันจะได้เป็นเส้นเดียวกัน ไม่มีรอยต่อให้เห็นนะ ช่วงโค้งนะคะ จะเย็บยากนิดนึง เพื่อนๆก็ค่อยๆเดินนะคะ เดินจากไป ค่อยๆไล่ไปนะคะ แล้วก็ คอยหมุน ตัวไหมพรมนะคะ เพราะว่ามันจะคอยบิดตลอดเวลา จะประมาณนี้นะคะ แล้วเรานะคะจะใช้ตัวตกแต่งแบบนี้นะคะติดกาวแปะด้านบนนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากไม่ง่ายเลยนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆทำตามกันได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ ขั้นตอนการเย็บนะคะ ให้เพื่อนๆฝากติดตามที่ EP ถัดไปนะคะ แอนจะสอนขั้นตอนการเย็บนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆไปเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนได้เลยนะ มีผ้าแล้วก็มีตัวตกแต่งหน้าของสิงโตนะคะ เครื่องประดับไหมพรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ